สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพาดูต้นกล้าที่ว่า เราเพาะมานะครับ ตั้งแต่เรากระตุ้นเมล็ดนะครับ แล้วก็มาสู่กระบวนการ ลงดินเพาะนะครับ ดินเพาะแล้วก็ พร้อมที่จะ มาดูระยะที่พร้อมที่จะย้ายมาใส่ ถาดเพาะนะครับ ถาดหลุมนะครับ ถาดหลุมที่เรา เพาะเตรียมที่จะลงปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็ได้ ตั้งแต่กระตุ้นเมล็ดนะครับ ครบวันที่7นะครับ วันที่7ที่เรา เริ่มกระตุ้นเมล็ดเริ่มเพาะมานะครับ ก็คือให้จะมาพาชมนะครับว่า เขามีระยะที่พร้อมจะย้ายปลูกแล้วนะครับ ย้ายลงถาดเพาะแล้วนะครับ นะครับ พาชมนะครับ นี่นะครับ เป็น ต้นกล้าที่เราพร้อมจะย้ายนะครับ ซึ่งคาดว่า จะย้ายภายในเย็นช่วงเย็นนี้นะครับ มีเน่าบ้างมีตายบ้างนะครับ เนื่องจากว่า ฝนรั่วใส่นะครับ ตรงนี้ครับ ทำให้ต้นกล้าที่ เรา เพาะไว้นะครับ มันแฉะเกินไปนะครับ จึงทำให้ต้นกล้านะครับ เน่าเสียนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะ ทำให้เพื่อนๆตายอีกนะครับ เพื่อนๆเน่าตายตามกัน นี่คือระยะนะครับที่ เหมาะสมที่จะย้าย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาย้ายกันนะครับ มาย้ายสู่ถาดเพาะ แบบนี้นะครับ เราจะมาย้ายสู่ถาดเพาะแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นก่อนนั้นครับ รุ่นก่อนที่เราเพาะก่อนนะครับ นี่ก็ได้10 กว่าวันนะครับ ชุดนี้จะพร้อมส่ง ให้กับลูกค้าหรือผู้สนใจต้นกล้านะครับ ประมาณวันที่ 2 สิงหา นะครับน่าจะสิ้นเดือนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ ส่งมอบนะครับ ส่งมอบ ต้นกล้าที่จะปลูกก็คือเป็นชุด อันนี้ butterhead ครับ butterhead นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น green oak ครับ green oak นะฮะ ส่วน2ถาดนี้เป็น ผักกาด ฮ่องเต้นะครับมีฮ่องเต้ก้านขาว ฮ่องเต้ก้านเขียวนะครับ ดูลักษณะเขาจะยืดๆนิดนึงครับนะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อยทำให้อย่างเงี้ยครับ ฟ้าฝนมันก็ครึมๆนะครับไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ นะ พอขาดแสงปั๊บต้นพืชขาดแสงมันจะยืดๆนะครับ มันจะทำให้ต้น ผอมๆยาวๆนะครับ ส่วนถาดนี้2ถาดนี้ข้างบนก็จะเป็น butterhead ครับ ข้างล่างเป็น red oak ครับ red oak สองถาดนี้ก็เป็น red oak เลยครับ นี่นะครับ red oak อีกประมาณ 2-3 วันนะครับเราก็จะเห็น ความแตกต่างจากนี้นะครับเขาจะโตไวมากนะครับหลังจากที่เขามีใบจริงแล้วนะครับ หลังจากนี้เขาจะโตไวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น green oak นะครับแล้วก็ red oak ครับ3ถาดนี้เป็น ถาดที่ไว้ ซ่อมแซมนะครับ3ถาดนี้ก็คือเป็น ต้นกล้าที่ เรา คัดมาไว้ต่างหากนะครับ นี่อันนี้ไอ้4 6ถาดนี้นะครับ เย็นนี้เราจะมาย้ายไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่านะครับไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆย้ายไปนะ ต้องมีระยะเวลาย้ายภายในวันสองวันนะครับให้เสร็จ วันสองวันนี้นะฝนหยดใส่โอ้ นี่นะครับโอเคนะครับ พามาชมนะครับเช้านี้ ที่ แปลงต้นกล้าของเรานะครับ ก็ นะครับหลังจากที่เราเพาะต้นกล้าที่อย่างที่บอกนะครับเสร็จแล้วเราก็จะพามาติดตามมาชมนะครับว่า ตั้งแต่ อันนี้ก็คือเป็นชุดของการเตรียมต้นกล้าอ่อน เตรียมต้นกล้าต้นเล็กต้นเล็กๆนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายลงถาดเพาะ นะครับหลังจากเราย้ายลงถาดเพาะอีกก็ประมาณ10 วันนะครับ อีกประมาณ10 กว่าวันนะครับ อันนั้นเราก็จะพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับเมื่อเราย้ายลงถาดเพาะ ประมาณ13-14 วันนะครับหรือ15 วันไม่เกินนั้นนะครับ15 วันไม่เกินนั้นก็สามารถที่จะ ย้ายเอาไปปลูกเอาไปลง กระถางปลูกเอาไปลงแปลงปลูก นะครับต้นกล้าก็จะมีระยะเวลาที่เหมาะสมและสมบูรณ์หากเรายืดระยะเวลามากเกินไปนะครับ ต้นกล้ามันจะชะงักนะครับหรือว่าการเจริญเติบโตก็จะชะงักเกินไป ถ้าเกิดเราปลูกตามสเต็ปนี้นะครับมันจะ พอดีพอดีนะครับมันจะพอดี มันจะไม่แก่นไม่ชะงักนะครับ หรือถ้าเกิดเราย้ายช้ากว่านี้ ในกรณีที่ว่าเรา เพาะไว้นานเกินนะครับ เกินระยะเวลากรณีก็ได้นะครับ ก็ได้นะแต่ว่าเวลาเราย้ายมาถาดเพาะเนี่ย รากเขาจะเยอะแล้วนะ พอรากเยอะปุ๊บ มันจะทำให้เราย้ายค่อนข้างที่จะยากนิดนึง นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนึงเราก็เลยเลือกเอาระยะเวลาประมาณ 6-7 วันครับตั้งแต่ที่เรากระตุ้นเมล็ด ที่เรามากระตุ้นเมล็ดเสร็จแล้วเรามาเพาะมา 6-7 วันนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีรากอยู่ประมาณ 1 เส้น 2 เส้นนะครับรากเขาจะมีอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปอีกประมาณสัก10 วันอย่างเงี้ย มันจะมีรากออกเพิ่มมา 3-4 เส้นนะครับ เวลาเราย้าย ลงถาดเพาะมัน คือเราจะเขี่ยเวลาเราเขี่ยยากนะยากรากมันเยอะแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ ใช้ความระมัดระวังในการย้าย ก็ได้เหมือนกันครับ เราก็เลยเลือกเอาวิธีนี้ แต่วิธีนี้ก็คือมันอาจจะค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังในการย้ายนิดนึงเพราะต้นกล้ายังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจมีอัตราการตายมากกว่า ตัวที่มีรากเยอะนะครับ นะ แต่เราเลือกวิธีนี้คือมันรวดมันเร็วนะครับ เราสามารถที่จะย้ายแบบมันมีรากเดียวเราก็เสียบปุ๊บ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 เร็วเลยนะครับ ถึงมันจะตายภายหลัง เราก็ใช้วิธีการ เขาเรียกว่าซ่อมต้นกล้าเอานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่มาติดตามรับชมนะครับ สาระดีๆบางสิ่งบางอย่างที่พอมีก็จะนำเสนอให้กับท่านผู้ที่สนใจท่านผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ วันนี้ขอปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ